สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรา จะมา เรียนรู้ในเรื่องอะไร บอกไหม ไม่บอกนะยังไม่บอกให้พวกเรา อะไรคะใช้ ความคิด กระบวนการกลุ่ม และก็องค์ความรู้ที่มีอยู่ ที่เราเรียนมาเอามาให้เกิดประโยชน์อยากเล่นเกมไหมคะ เกมนี้คุณครูจะให้พวกเราเรียงไวมีชัยชนะ จะมีข้อความเหตุการณ์ แล้ว เรียงลำดับใหม่ ให้ได้ใจความเหตุการณ์ที่ เริ่มยังไงจบยังไงคิดว่า จะทำได้ไหม คิดว่าทำได้เดี๋ยวเราจะแข่งกันมันเป็นกระดาษกาวสติกเกอร์ ลอกติดไปแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้แล้วต้องมั่นใจแล้วก็ติดกลุ่มไหนเสร็จติดเสร็จมั่นใจมายืนอยู่ตรงนี้ นะคะมายืนอยู่ตรงนี้โดย เรียงลำดับไป พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ โอเคตัวแทนกลุ่มมารับ ตัวแทนกลุ่มมารับเลย รับไปหนึ่งถุงหนึ่งแผ่นอย่าเพิ่งทำนะจนกว่าครูจะมีสัญญาณ ว่าให้ ลงมือนะคะ พร้อมยัง อ้าวไป การ กลุ่มไหนเสร็จก่อนนะ อ่านให้ถูกต้องนะคะเรียงลำดับก่อนอันไหนก่อนอันไหนหลัง ขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนทั้ง5เรามาดูมาฟังของคนที่1ถ้าถูกต้อง ก็คือรับไลค์ไปเลยนะคะ3ดวงใช่ไหมดีเยี่ยมนะคะ3ดวงอ้าวลองฟังดู ลืมใหม่ เชิญค่ะ อ่านดังๆ
ครั้งหนึ่งในการชุมนุมนกป่านานาชนิดเพื่อสรรหาผู้นำนก นกยูงเสนอตัวเป็นผู้นำเพราะเป็นผู้ที่มีขนสวยงามกว่าใคร นกจำนวนมากหลงเชื่อคำพูดของนกยูงจึงจะเลือกนกยูงเป็นผู้นำ นกกาเหว่าคัดค้านการเลือกหัวหน้าต้องเลือกคนที่มีความสามารถ ที่จะปกป้องและเป็นผู้นำได้มากกว่าขนส อย่างเดียว
ค่ะ
นกทั้งหลายฟังคำทับทายจึงเปลี่ยนใจมา
ทับทานทับทาน
ทับทาง
อ่ะ
จึงเปลี่ยนใจมาเลือกนกกาเหว่าเป็นผู้นำ
เหตุการณ์ดีไหมเนี่ย เหตุการณ์ดีและก็ถูกต้องขอเสียงปรบมือให้กลุ่ม5นะคะ กลุ่มที่เหลือเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราช้าไปกว่าเพื่อนนิดหน่อยเนาะอ้าวไม่เป็นไร ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง5ทีมเลยเก็บใบนี้ไว้ก่อน เผื่อเราจะได้ใช้งานต่อไป เก็บเศษอะไรบนโต๊ะให้เรียบร้อยนะคะ เอาละ เมื่อกี้เราได้ทำอะไรไป ลำดับเรื่อง ลำดับเรื่องราวไป ถ้าเราลำดับดี เหตุการณ์ดี สอดคล้องกันหมด ทำให้เนื้อเรื่องของเราเป็นยังไง ดีไปด้วย เข้าใจไหม แค่เห็นโครงเรื่องนี้เข้าใจไหม เข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ผลเป็นอย่างไร ซึ่งเราก็เคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับเขียนแผนภาพโครงเรื่องมาแล้วใช่ไหม จำได้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ใบความรู้ ที่เป็นตัวอย่าง หลักการ และก็ตัวอย่างในการเขียนองค์ประกอบส่วนประกอบทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง เพื่อเป็นการทบทวนสักกี่นาทีดี 5 นาทีพอไหม 5-10 นาทีเนาะ โดยประมาณค่ะ โอเค เดี๋ยวครูจะแจกเนื้อหาให้ก่อนที่เราจะไปสู่ใน กิจกรรมต่อไป คุณครูอยากจะให้พวกเราได้ทบทวนนะคะ อยู่ใกล้กันก็ปรึกษาหารือกันว่า เอ๊ะ ส่วนประกอบนี้มันมีตามนี้นะ ตามนี้นะ นะคะ มีอะไรบ้าง ที่สำคัญ องค์ประกอบที่สำคัญประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เพื่อ ฝึกซ้ำย้ำ ทวนนะคะ เท่าที่ดูนะคะ คงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นเรื่องเก่าที่เรามาทบทวนกันจากชั่วโมงที่แล้วเนาะ ใบความรู้นี้ คุณครูอยากถามพวกเราอะลูก โครงเรื่อง เราทำไปเพื่ออะไร เพื่อช่วยอะไรเอ่ย ว่าไงคะ ช่วยให้เขียนเรื่องอย่างมีเหตุผล ใช้ได้ไหมคำตอบของเพื่อน ใช้ได้ค่ะ เก่งมากนะคะ ใช้ในการเขียนเรื่องทั้งหมด เหมือนเราเล่นเกมเมื่อกี้ลูก เราเรียงลำดับ ใช่ไหม นั่นคือโครงเรื่องทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลย เอาแต่อะไรคะ มีบทสนทนาไหมเมื่อกี้ ไม่มี เอาแต่ใจความสำคัญใช่ไหม แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะคะ มันมีประโยชน์ยังไงคะ ช่วยอะไรบ้าง ใครจะตอบยกมือ ภัสรา ใช้ทำอะไรคะ เวลาเขียนจะได้ไม่สับสน เหตุการณ์อะไรก่อนอะไรหลัง ถ้าเอากาเหว่า เป็นจ่าฝูงก่อนเลยอันดับแรก เข้าท่าไหม ไม่เข้าท่าแล้ว เราต้องเรียงลำดับก่อนว่าท้ายสุดจะเป็นอย่างไร ใช่ไหม โอเค อันนี้คือส่วนประกอบของอะไร ของ โครงเรื่องนะคะ อ้าว มาดูนี้อีกทีหนึ่ง เรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไรนะคะเนี่ย แพะอะไรดี แพะอยากกิน น้ำ แพะอยากกินน้ำ เรื่องราวมีว่ายังไง แพะตัวหนึ่งเดินมาแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อะไรนะ เมื่อชะโงกหน้าลงไปมันเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่ใน บ่อน้ำ จึงเอ่ยถามว่าตัวละครมีใครบ้าง แพะกับสุนัขสถานที่ บ่อน้ำเหตุการณ์ที่หนึ่งแพะเดินผ่านมาที่บ่อน้ำสอง สาม สี่ นี่คือเหตุการณ์ มีบทสนทนาไหมย้ำแล้วย้ำอีกมีไหมมีขยายความบ่อน้ำแสนสวยสะอาดสดใสป่ะไหมไม่ต้องเอาแต่ใจความสำคัญต่อไปนะคะแผนภาพโครงเรื่องอันดับแรกก็คือ ชื่อเรื่อง ส่วนที่สอง ตัวละคร ตัวละครก็คือมีใครบ้างในเรื่องสาม สถานที่สี่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบนะคะผลของเหตุการณ์ก็คือสรุปแล้วเป็นยังไง นะคะปลอดภัยไหมตายไหม เป็นยังไงสุดท้ายสำคัญเหมือนกันคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องว่าโครงเรื่องของเราจากเกมเมื่อกี้ เราจะเริ่มต้นว่าอย่างไรดีคะ เราจะเริ่มต้นด้วย ชื่อเรื่องก่อนใช่ไหม เรา นกกาเหว่าแสนฉลาดได้ไหม ได้อะไรอีกสักชื่อหนึ่ง นกตั้งชื่อเรื่องสองมีตัวละครอะไรบ้างคะบอกคุณครู นกกาเหว่า นกยูง อันนี้คือตัวละครต่อไปสถานที่ล่ะคะ มันน่าจะเกิดในป่านะเนาะเหตุการณ์ยังไงนะคะเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่ง นกอะไรก่อน นกมันมาชุมนุมกัน เพื่ออะไรนะ เพื่อเลือกตั้ง <laughs> เพื่อเลือกตั้งสส <laughs> เพื่อเลือกตั้งผู้นำฝูงเนาะทำหน้าที่ดูปรบมือให้น้องลูกให้เพื่อนลูกอมหน่อย เอาละโอเค ต่อไปถึงเวลา ตัวอย่างก็ให้แล้ว ศึกษาก็ศึกแล้วใช่ไหมศึกษาก็ศึกแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราจะต้องทำชิ้นงานของเราเพื่อพิสูจน์ว่าเราเข้าใจ แล้วงานชิ้นนี้เราจะให้เพื่อนมีส่วนร่วมในการประเมินนะคะ เดี๋ยวครูจะกำหนดว่าคู่หนึ่งคู่สองนะคะ คู่หนึ่งจะประเมินคู่สอง คู่ที่สองประเมินคู่สาม แล้วก็คู่สุดท้ายประเมิน คู่แรก เข้าใจนะ มีแบบประเมินให้พร้อม เดี๋ยวคุณครูจะชี้แจงอีกที ตอนนี้ให้ลงมือทำโดยจับคู่ จับคู่ แล้วก็จัดโต๊ะเป็นคู่ดีไหมเนาะเราจะได้สะดวกในการทำงานจะได้ปรึกษากันได้ด้วยนะคะ อ้าว ลงมือจับคู่เลย เลือกเนาะ ครูจะเรียงไว้นะคะ แล้วก็ให้เลือกเลยว่าจะเอาเลขอะไรแต่ละคู่ นะคะ 9มีทั้งหมด16คู่นะ16คู่ โอเค แถวนี้มาก่อนเนาะแถวนี้มาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะชี้แจงว่าทำยังไงนะคะอ๋อ วางแผนดีๆนะคะ ให้สัก ครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงคงเสร็จนะคะ ตอนนี้งานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราจะมาฟังเพื่อนๆนำเสนอ ตอนเพื่อนนำเสนอเราจะให้คะแนนประเมินเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งต่อกันไปอ้าวใครจะอาสามาคู่แรกคะ คู่แรกค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ แจกต่อๆกันไปนะลูกแถวนี้ อ้าวเร็วค่ะมาเลยใครจะของดังก่อน คู่ของใครอันนี้ส่งไปนะคะ ถ้าเหลือก็ คืนคุณครู ขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนของเรานะคะนำเสนอ โอเค แนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิษฐา ธรรมวทัยค่ะ และเด็กชายสรวิทย์ ขำน้ำสกีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ พวกเราจะมานำเสนอ
ตรงๆ
โครงเรื่องชื่อเรื่องว่าชาวนาคนหนึ่งค่ะ
ชาวนาคนหนึ่งหยิบไปได้เลยลูกหยิบอย่างนี้เล ยจะได้อ่านค่ะ
กลอนชื่อ ชาวนา วัว แกะ และสุนัข สถานที่ บ้าน
ค่ะ
ชาวนาคนหนึ่ง
ดังๆลูกพูดดังๆ
ชาวนาคนหนึ่งติดพายุหิมะอยู่ในบ้าน สอง ชาวนาจึงจำเป็นต้องนำแกะและ
มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆนำเสนอเรานำเสนอดีไหมคะ ดีนะคะ ผลงานยอดเยี่ยมทุกคนเลยปรบมือให้ตัวเอง เยี่ยมนะคะ แต่มีบางจุดที่เราควรแก้ไขเราก็จะพัฒนางานของเราต่อไปนะคะ แล้ววันนี้เราเรียนเราได้อะไรคะ มีรางวัลให้คนเก่งสองรางวัล เรียนเราได้อะไรคะวันนี้ค่ะใครจะตอบคะใครจะตอบคะ ว่าไงคะ ดังๆค่ะ ได้ความรู้รู้เรื่องอะไรคะ ดังๆลูก รู้เรื่องการเขียน รู้เรื่องการเขียนเอาใหม่เนาะจะได้เพื่อนจะได้ยินด้วย รู้ได้รู้
เรื่องการเขียนโครงเรื่อง
เรื่องการเขียนโครงเรื่อง เราเอาไปเพื่ออะไรนะคะ
เอาไปเพื่อใช้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์ในการ เพื่อใช้ในประโยชน์ในการเขียน
เขียน
ไหนลองยกตัวอย่างซิเขียนอะไรบ้าง เขียนอะไรบ้างคะ
เขียน นิทาน
เขียนนิทานได้ไหม ได้ เขียนอะไรอีกคะ คนอื่นๆช่วยเพื่อนได้ เขียนอะไรอีกคะ
กลอน กลอนเขียนกลอน
เขียนนิทาน เขียน คำอะไรคะ บทความใช่ไหม
กลอน
บทความได้ เก่งมาก รับรางวัลไปนะ วันนี้ เราได้เรียนรู้ในหลายเรื่อง ในกิจกรรมโดยรวม ตั้งแต่กิจกรรมแรกจนถึงกิจกรรมสุดท้าย มีงานกลุ่มงานคู่ ชั่วโมงหน้าเราจะเจอกับ กิจกรรมอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ